สนับสนุนรายการโดย
ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
โตโยต้าแคมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
คือจริงๆเราเป็นคนอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนทำอะไรทำแล้วสุด โดนปลุกขึ้นมาตี 3:30เพราะว่ามีผู้หญิงตกเลือดเป็นผู้หญิงที่ท้อง8 เดือนแล้วทำแท้ง หมอสกินรวยยังไงก็ work ผู้หญิงเกาหลีเนี่ยมันจะเหมือนกระดาษ A4 หน้าปานๆดังไม่มีตาแบนๆหน้าบานๆไม่มีเลยเลยอะเท่าไหร่หนูก็จ่ายค่ะหนูขอสวยเป็นเจนนี่ ดิฉันรวยแต่ดิฉันไม่โง่
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เจอกันนะครับกับ Celeb TV Journey of Celebrity นะครับ แน่นอนครับเรามีแขกรับเชิญพร้อมกับเรื่องราวชีวิตของเธอนะครับที่สนุกสนานแล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็พิเศษมากๆ ต้องบอกว่าแซ่บมากครับ <laughs> ครบรสทุกอย่างครับ สวยสุดรวยด้วย โอ้ยสารพัดเลยนะครับ ที่สำคัญคือเธอแรงแล้วก็ไม่กลัวใครนะฮะเป็นคนที่ปากตรงกับใจ แต่ผมว่ามันมากจริง ๆ ใช่ไหมครับคุณเอก
แขกรับเชิญของเราวันนี้พี่อั๋นจะบอกว่าเธอฉีกกฎแหกกฎทุกข้อของความเป็นหมอ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น looking ที่พี่อั๋นบอกคือการตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมามากที่สุด
ครับ
คุณผู้ชมครับ ผมกำลังพูดถึงเจ้าของข่าวรักแท้ 24 วัน และเจ้าของอาณาจักรของขวัญคลินิกกับคุณหมอเค้กคุณหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้ดีใจนะฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่ได้เจอตัวจริงตื่นเต้น
ผม
ตื่นเต้นด้วย
<laughs>
<laughs> ครับผมนะฮะนี่ไปทำอะไรมาดูอ้วนขึ้นนะฮะ
ดิฉันท้องดิฉันไม่ได้อ้วนนะโกรธตรงนี้แหละมีคนบอกหูยนี่ดูไม่ออกเลยนะดูเหมือนอ้วนขึ้นคือ
อ๋อเหรอโอเคไม่ได้อ้วนฮะ
ครับ
กลายเป็นคนอ้วนไง
แต่พูดจริง ๆ ว่าดูไม่ออกว่าท้อง
อืม ใช่ครับ
5 เดือนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราคงได้คุยกันถึง
ครับ
มุมของความเป็นว่าที่คุณแม่
สุดแซ่บด้วยต้องมีแม่สุดแซ่บ
ในไม่ช้านี้สุดแซ่บ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ก่อนอื่นครับต้องย้อนถามสักนิดนึงว่า
เนียนไม่ใช่ดิฉันนะคะ
เรามาเป็นคุณหมอของขวัญที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักในวันนี้เนี่ยได้ยังไง
คือจริงๆไม่เป็นหมอเลยดูเหมือนหมอไหมล่ะก็ไม่เหมือนเนาะ
จริง ๆ ก็ไม่ค่อยเหมือน
นิดนึงแต่คุณแม่ก็บอกว่าเรียนไปเนี่ยมันเยอะกว่าคนอื่นเขา2
ครับ
ปี
ก็คืออยากคุณ
อืม
ทำได้
พ่อคุณแม่เป็นคนเหมือนกับกรุยทางไว้ให้เราเป็น
อยากให้เป็นหมอ
คือจริงๆคุณพ่อไม่อยากให้เป็นหมอเลย
หมอไปก่อน
ครับ
คุณแม่อยากให้เป็นหมอเพราะว่า
อืมอืม
เราเป็นพวกแบบ work hard play hard ทุกอย่างสุดหมดอย่างเงี้ย
ครับ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะตั้งแต่เด็กน้อย5 ขวบก็เริ่มแล้วค่ะก็เลยแบบโอเคถ้างั้นก็เรียนให้แม่ค่ะ
อืม ครับ
4 ปีก็บวกอีก2ก็เป็น6 ปีจบหมอมาไม่ต้องทำเป็นหมอก็ได้
อืม
ครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งที่เราอยากทำอย่างอื่นเราก็ไปเป็นได้หมอสามารถเป็นนักการตลาดได้แต่นักการตลาดเป็นหมอไม่ได้
อืม ครับ อ
แต่การเรียนหืมอมันหนักหน่วงมากนะ
ม
โอ้โห เต็มที่เลยค่ะตกนรกอยู่6ปีเต็มที่จริงๆ
อืม ตอนเรียนนี่เรียนหมออะไรฮะ มีแบบ
อ๋อหมอ6ปีแรกจะเป็นหมอทั่วไปค่ะคือจะต้องผ่านหมดเลยสูสันเม็ดเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบโอ้โหผ่าเฉาะไส้ตรงไส้ติ่งน้ำคงน้ำคลอดทำหมดหมอทุกคนที่เป็นแพทย์นะคะนายแพทย์แพทย์หญิงเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
จะต้องผ่านประเภทแบบเฉาะผ่ากระซวกทะลักอะไร
อืม
มันเป็นมาตรฐานของ
เป็น
อืม
การเรียนพื้นฐานก่อน
มาตรฐานใช่เพื่อจะเปลี่ยนคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยให้มีความรับผิดชอบต่อชีวิตมนุษย์อีกคนหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
ที่เราเรียกว่าแพทย์
อืม
ตอนนั้นเนี่ยนึกในใจไหมตอนที่เรียนมาเรื่อยๆเนี่ยว่าจบมาฉันจะทำอะไร
จบมาไม่เป็นหมอแน่นอนค่ะ
การคิดแบบนี้ทำให้เราไม่ตั้งใจเรียนไหม
อืม
คือจริงๆเราเป็นคนอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนทำอะไรทำแล้วสุด
อืม
อืม
เล่นก็สุดเรียนก็สุดซื้อก็สุดถ้าเรียนแล้วเนี่ยอย่าให้ใครเขามาว่าได้
อืม
ครับ
อืม
ว่ารับมาเนี่ยรัฐบาลเสียทุนที่นั่งของเธอไปเปล่า
ครับ อ
อืม
ๆฉะนั้นเนี่ยเรียนก็ต้องสุดยังไงก็ต้องเอาให้ได้
ืม ครับ
อ่ะแล้วพอตอนนั้นได้และใกล้จะรับปริญญาแล้วเราเอมไว้ว่าเสร็จแล้วฉันจะไปเป็น
อืม อืม
เราสมัครงานเลยค่ะก่อนจบอีกในตำแหน่ง
อะไร
marketing
อ๋
อ้าว
แรงว่าล่ะจ๊ะ
อ
อา
เออก็เป็นคุณหมอ marketing เนาะ
อืม
พอไปทำ marketing ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันเริ่มเสียดาย
อืม
ความรู้ที่เรียนมา
อ
อืมรู้สึก
อันดับต้น
ืม
เอง
รู้สึกเองแล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์ตอนนั้นที่เราทำเนี่ยเขาก็พูดว่าหูยน้องเคสจริงๆแล้วเนี่ยนะเสียดายความสามารถอยู่อ่ะ
อืม ครับ อืม
อืม
ก็ใช้เวลาตัดสินใจก็นานนะคะประมาณ 3วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบินไปอเมริกาเลย
ครับ
เพื่อ
ศึกษาต่อ
ด้าน
อืม
อืม
บินก่อนคิดทีหลัง
เอาอีกแล้ว
เมื่อกี้เขาบอกนานนะพี่อัน3 วัน
บินก่อนอีก 3 วันนี้
บินไปก่อนเลย
3 วันนี้
ก็เร็วมากนะ
บินก่อนคิดทีหลัง
อืม
ครับ
ตอนแรกจะเรียนเอาผิวหนังดีไหมหรือเรียนผ่าตัดดี
ครับ
อืม
หรือว่าไปเรียน marketing ต่อดีโชคดีคือมีผู้ใหญ่
ครับ
ให้การสนับสนุนก็เลยเข้าไปเรียนอยู่ในที่อเมริกาแล้วก็ shift มาเรียนที่อังกฤษ
อืม
อืม
ทางด้านเฉพาะทางด้านเป็นอนุปริญญาด้านผิวหนังแต่
ครับ
อืม
พอเราเรียนปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ตอนแรกเรานึกว่าโหเรียนผิวหนังดีกว่าจะได้กลับมาทำเลเซอร์โบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้
ครับ อา
อืม
อา
ไม่ใช่เลยไปเจอเรื้อนกวาง
อืมเจอเลยนะครับ
อ๋อ
มะเร็งผิวหนังเรื้อนกวาง
มะเร็งอ๋อมันเป็นโรค
อ๋อโรคประเภท
มะเร็งผิวหนัง
ผิวหนังไง
หนึ่งเออ
สะเก็ดเงินอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆๆครับ
ความหมายของแพทย์ผิวหนังคือผู้รักษาโรคเกี่ยวกับผิวหนังเช่นไฟไหม้
ผิวหนังอ๋อ
อ
ครับ
ผิวหนังอย่างนี้
ืม
อืม
ผื่นแพ้ผิวหนังสะเก็ดเงิน
อืม
ครับ
สะเก็ดงูทั้งหลายเนี่ยประมาณอย่าง
อืม
อือฮึ
นั้น ซึ่งเราเข้าไปแล้วก็
อืม
suffer ไปต่ออีกปี
อืมคือไม่อยากเจอแล้วอะไรแบบนี้
ใช่แล้วก็ suffer ไปต่อเราอยากคนเข้ามาหาเรา happy ออกไป
ครับ
happy กว่าอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
เราไม่ชอบคนเข้ามาหาเราฉันก็รู้ว่าเธอทุกข์ทรมานร่างกายแต่ฉันก็ช่วยเธอไม่ได้
อืม
อืม
ไม่มีทางรักษาเราเคยเจอเคสของเราเคยแบบเด็กอายุ20อย่างเงี้ยค่ะเป็นมะเร็งตับจากโครโมโซมที่ผ่านมาทางแม่คุณ
อืม ครับ อืม
ครับ
แม่เพิ่งเสียเมื่อปีที่แล้ว
อือฮึ
น้องสาวเพิ่งเสียเมื่อปลายปีแล้วตัว
อืม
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 เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายแล้วเราหดหู่มากกับเรื่องแบบนี้
อืม
เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับเรา เปิดคลินิกกำไรดี
อา
หมอ skin รวยยังไงก็ work เปิดทีละ3สาขาเลยไง3เดือนปิดไปเลยค่ะ1สาขา
งั้นถ้าพอพูดประเด็นเนี้ยตอนหมอเคสเป็นหมอแบบหมอตรวจทั่วไปแบบเนี้ยเคสไหนที่รู้สึกว่าแบบมันขัดแย้งกับตัวเองมากสุด
จำได้ตอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
คือโดนปลุกขึ้นมา 3:30
อืม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยอยู่เวรสูตินรีเวชเพราะว่ามีผู้หญิงตกเลือด มาโรงพยาบาล
อืม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าผ่าตัดเนี่ย 20 ชั่วโมง
อืม อืม
เสร็จปุ๊บแล้วก็เข้ามาขูดมดลูกให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ตื่นเช้ามา
ครับ
7 โมงเช้าเนี่ยมาดูหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเป็นผู้หญิงที่
อืม
ท้อง 8 เดือนแล้วทำแท้งตัดแบบใส่สะดงสะดือรัดคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมกห้องน้ำนี่เราตื่นมาช่วยคนนี้เหรอ
อืม เออ
คือแบบ
อืม
อืม
รู้สึกว่าอีใจร้ายแบบรู้สึกแบบ
อืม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 
รู้สึกไม่ได้อะคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบพอไปเยี่ยมคือเราเป็นเจ้าของไข้ปุ๊บเราต้องไปเยี่ยมไข้ถูกไหมคะใช่เราต้องเยี่ยมไข้ตอนเช้าว่าคนไข้เป็นยังไงบ้างเราไม่อยากคุยอะ
อ๋อเหรอ อา เจอปุ๊บจัดเลยเปล่า
โอ้ยไม่คือด้วยจรรยาบรรณเราทำไม่ได้
อืม
อ๋
อืม
ถึงแม้ว่าเป็นฆาตกรโรคจิตเข้ามา
อ
เราก็ต้องรักษา
เราก็ต้องรักษา
อื ม
แต่ว่านั่นคือจรรยาบรรณแพทย์ที่ถูกสอนมาแต่ว่าในความเป็นจริงความเป็นเราอะ
ครับ อืม
โอ้โหอยากจะด่าแสกหน้าตรงนั้นเลยคุณนึกออกไหมคือแต่ถ้ามันเป็นคลินิกเราเนี้ยจะตรงนั้นเลยแต่มันเป็นโรงพยาบาลตำรวจไงมันก็ไม่
<laughs> อา อา
อือฮะ
ได้ป่ะ
อืม
คือเขาก็แบบใส่ลูกกรงใส่แบบ
อืม
อ๋อใส่ข้อมือมาอย่างงี้
ใส่ข้อมือใช่ใส่ข้อมือ
ครับ
อืม
กับเตียงอะไรอย่างเงี้ย
กับเตียง
ครับผม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเปลี่ยนใหม่ชิปเราจะทำยังไงในการ integrate สิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เรารักให้มันได้ประโยชน์มากที่สุด
ครับ อือฮึ
การเป็น marketing เนี่ยมันก็
ครับ
สนุกระดับหนึ่งสไตล์เราโอ้ยชอบแบบออกแบบ
อืม
marketing วางแผนว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสายนี้ก็ชอบฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมาแบบ
ครับ
ทาง aesthetic ดีกว่ามันก็จะมีคอร์สที่ไปเรียน
ครับ
aesthetic คือรวมพวกเลเซอร์โบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อืม
เรียนไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุมากๆคือตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราถูกกระชากกระเป๋าแล้ววีซ่าเนี่ยมันต้องกลับมาทำที่เมืองไทยกลับมาเนี่ยปกติเราไม่ได้
อืม
hang out กับเพื่อนเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน6
อืม
ปีอะ ก็กลับมา hang out กันแล้วเพื่อนคนนึงก็บอกว่าเออเนี่ยอยากเปิดคลินิกเล็กๆปั่นหน้าคนไข้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเนี่ยพอดีแม่มีที่อยู่เนี่ยตรงนี้มีอพาร์ตเมนต์ก็น่าจะทำได้นะ
ครับ อืม อืม อื
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอยากเปิดเล็กๆดูว่าเป็นยังไง
ม ครับ
อยากมาเปิดด้วยกันไหม
อืม
ด้วยเราเป็นแนว business ตั้งแต่ต้นเราบอกโอ้โหเปิดเล็กๆเล็กๆไม่อยู่แล้วเล็กๆของขวัญไม่เคยเล็กๆไม่ใหญ่ๆดิฉันทำตลอด
อืม <chuckles> อืมอืม
แบบที่ทุกคนคิดอะโอ้ยเปิดคลินิกกำไรดี
อา
หมอ skin รวย
อืม อืม
อืม
ยังไงก็ work ยังไงก็โอเค
อืม
เปิดไหม
ซื้อเครื่องเลเซอร์มาเปิดสิคะ3 สาขาเลยไง
เปิดพร้อมกันทีเดียว3สาขาเลย
ใช่
ครั้งแรกเปิดทีเดียว3 สาขา
เปิดเลยค่ะ3 สาขา3 เดือนปิดไปเลยค่ะ1
ชื่อ
สาขา
แล้วตอนนั้นใช้ชื่ออะไรฮะ
<laughs>
ก็ของขวัญคลินิกนี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
ก็คือเปิดกับเพื่อนนี่เหรอที่ชวน
เปิดกับเพื่อนนี่เลยเพื่อนก็แบบไอตอนไปยกของออกนี่ก็แบบน้ำตาซึมแล้วเหมือน
อืม
ดูสิแกแป๊บเดียวเองปิดไปสาขาหนึ่งแล้วฉันใจไม่ดีเลย
เด็กแบบอายุ ตายแล้วฉันใจไม่ดีบอกไม่ต้องเชื่อฉันอย่างเงี้ย
อา
ยังคงเป็น leader เด้ออยู่
ยังคงเป็น leader เหมือนเดิม
<laughs>
follower ก็เดินตามไปแต่ว่าไม่มีทางเลือกตอนนั้น
เออ แต่สาขาสยามก็เป็นสาขาหนึ่งของหมอเค้กที่แบบว่า
เป็นสาขาแรกค่ะ
ดังมาก
ทุกคนชอบมาถามว่าคุณหมอก็มี Strategy ในการทำธุรกิจยังไงคะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อือฮึ
เราบอกคำเดียวมันเป็น six sense analysis ว่ะ คือมันเป็นแบบความรู้สึกอะเราไม่เคยทำ
อืม
SWOT ไม่เคยทำ feasibility ไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือมันเป็น
ครับ อืม อืม
feeling อะค่ะ
อะฮะ
มันเป็น feeling ว่าทำอย่างเงี้ยมันน่าจะโอเค
อืมแล้ว
อือฮึ
ทำอย่างเงี้ยมันน่าจะ work
ตอนนั้นหมอเคสทำอะไร
โอ้โห ตอนนั้นเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก
อือฮึ อืม
กำจัดขนมีนู่นมีนี่เราก็เล่นมาบนจนกระทั่งแบบมันตันเลเซอร์ Thermage Ulthera
อืม เล่นเล่นมานี่หมายถึงแบบว่าเป็น marketing นำหรือไง
เป็นของนำด้วย marketing นำด้วยคือทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านคลินิกเนี่ยผ่านตัวเรามาหมดแล้ว
อืม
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 จิ้มเจาะเชาะสนั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเพราะเรา
อืม
ลองเองเลยเหรอ
ลองเองทุก
อืม
โอ้ตายแล้ว
สิ่ง ถ้าเราไม่กล้าทำกับตัวเองเราจะ
อืม
เลิศ
กล้าทำกับคนอื่นได้ไง
อาๆๆๆ
อืมอืมอืม
ถูกป่ะคะคือเราถือคติที่ว่า
ครับ
ของดีอะ
อืม
ถ้าเราใช้ของดีอะ
อืม
อือฮึ
คนไข้ก็สัมผัสได้
ไม่น่าเชื่อนะศัลยกรรมเดี๋ยวนี้มันไปได้ถึงขนาดนี้แต่เราเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกหนึ่งประเด็นคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอ
ครับ อืม
<laughs> เป็นเรื่องแบบส่วนตัวส่วนตัวมากนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับผมกับคุณเอกสักเท่าไหร่นะครับแต่สาวๆหลายคนฝากคำถามมาทันทีที่รู้ว่าเราจะมีแขกรับเชิญเป็นคุณหมอของขวัญมันเป็นคำถามที่เราอยากได้คำตอบจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆเรื่องของผู้หญิงที่เมื่อวัยมันเปลี่ยนไปเมื่อเราผ่านอะไรหลายๆอย่างมาในชีวิตมันสามารถกลับไปเป็นสาวแบบ
อืม
<laughs> ฟรุ้งฟริ้งได้อีกครั้งหนึ่งจริงไหมเหมือนกับไปเป็นสาว virgin พรหมจรรย์ด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่า
ครับ
repair เราเคยได้ยินมานานแล้วแต่เดี๋ยวเรากลับมาทำความรู้จักกับเรื่องนี้กันสักครู่เดียวครับ
อืม ครับ
พูดตรงๆนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ basic พื้นฐานและกรรมเก่าของแต่ละคน เคยมีคนแบบเดินเข้ามาแล้วแบบ
ครับ
เท่าไหร่หนูก็จ่ายค่ะ หนูขอสวยเป็นเจนนี่
บริษัท The Classic Chair Company นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1957 ที่ลอนดอนแล้วก็ที่ซิดนีย์โดยมุ่งหวังที่จะผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่มีความเที่ยงตรงต่อประวัติศาสตร์สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วัตถุดิบขั้นตอนการผลิตแล้วก็รูปแบบเนี่ยนะครับก็ยังยึดวิธีการผลิตและวัตถุดิบต่างๆเนี่ยตามโบราณที่มีการผลิตมาตั้งแต่ปี 1740 เป็นต้นมานะครับ สินค้าที่เราได้ผลิตขึ้นมาเราผลิตด้วย ความตั้งใจด้วยความรักเหมือนกับเราพยายามที่จะสร้างงานศิลปะชิ้นหนึ่งขึ้นมาซึ่งได้รับความภาคภูมิใจพอสมควรได้มีการใช้อยู่ในสถานที่สำคัญต่างๆของโลกในหลายๆที่นะครับรวมถึงพระราชวังทั่วโลกที่ใช้อยู่ก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะสร้างสรรค์ศิลปะเหล่านี้ ต่อๆไปครับ สำหรับท่านที่มีความรักในศิลปะในเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์สไตล์คลาสสิกแบบนี้นะครับสามารถที่จะ เลือกชมใกล้บ้านท่านได้เลยครับ The Classic Chairs Company London
คุณรู้ไหมฟองโซดาใช้ชีวิตยังไง มุ่งมั่นมีวิถีที่ชัดเจน คือพุ่งขึ้น มันไม่เคยยอมจม เพราะเชื่อว่าทุกทางตัน ย่อมมีทางออก ถ้ารู้จักคำว่าร่วมมือ ถ้าคุณอยากรู้ว่า บนจุดสูงสุด เสียงซ่ามันดังกึกก้องต่างจากความเงียบที่ก้นแก้วยังไง ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
Cause all of me loves all of you. Oh.
ซื้อคัมรี่ทุกรุ่นรับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้